วันนี้จะทำผัดกะเพราไก่เส้นนะคะ ราดบนสปาเกตตี้นะ ไก่อันเนี้ยครัวไป อกไก่นะคะครัวไปนึ่ง แล้วก็เอามาฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ <laughs> แล้วก็มาผัดใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงแล้วก็ใส่พริกกระเทียมน้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลย อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้ที่เรา ต้มไว้แล้วนะคะต้มประมาณ15นาทีนะเวลาต้มใส่เกลือไป1ช้อนโต๊ะสปาเกตตี้ครึ่งโลแล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปประมาณ3ช้อนค่ะน้ำท่วมเลยเส้นมันก็จะไม่ติด ไม่ต้องมาคลุกน้ำมันพืชตอนออกนะ ใส่น้ำมันพืชขณะที่ต้มเลยค่ะ อันนี้เราจะไม่ผัดแบบเยิ้มนะคะ ผัดเป็นอย่างนี้ เรียบร้อยค่ะ ผัดแห้งๆนะคะ เปลี่ยนใจแล้วตะกี้ว่าจะเอาไปราดผัดเลยดีกว่า มันจะได้หอมเข้าเนื้อ <coughs> อร่อย ในช่วงที่ผัดเส้นลงไปนะคะปิดไฟเลย เพราะเดี๋ยวเส้นเละปิดไฟเลยนะคะแล้วก็คลุกเส้น กับตัวกะเพราไก่ฉีกที่เราทำไว้ มันน่าจะอร่อยและหอมกว่าการที่เรา ราดลงไปเนาะ จะพยายามไม่ทำข้าวให้เขานะเพราะข้าวมันเขากินเบื่อแล้ว แค่นี้เองค่ะเดี๋ยวไปใส่กล่องกัน